แล้วทีนี้ก็คุยกันคุยเสร็จยังไงไม่รู้ ย้ายออกไปแล้วนะไปอยู่แล้วสุดท้ายผู้หญิงก็กลับเข้ามาอยู่บ้านอยู่ห้องนั้นแหละบอกว่าเลิกกันก็บอกว่าเขาเลิกกันทีนี้ แฟนก็เลยบอกว่าคงไม่ใช่ความผิดของเมียกู <chuckles> เออใครเลิกกันก็มาใส่แต่ร้ายแต่เราหลังจากนั้นเขาก็ไปเอาผู้หญิงเอเชียอย่างงี้ไงไม่ใช่ว่าแต่เป็นผู้หญิงไทยนะแต่เป็นผู้หญิงเอเชียเงี้ย ทีนี้ก็เลย เออ แล้วเขาก็เลย เจ้าของวันเกิดอะทีนี้เราก็เลยว่า you ไปถามเมีย you ก่อน you ก่อนนะไปถามเมีย you ก่อนนะเพราะว่าเมีย you อะไม่ค่อยชอบเราเขาจะไม่ให้ลูก เขาอะเห็นเราเลยนะ ลูกเขาแต่งงานแล้วมีแฟนเป็น Aussie นี่แหละ ขนาดงานแต่งขนาดแฟนเราอะสนิท ขนาดไหนเขายังไม่เชิญนะเพราะว่าเขากลัวเราไปด้วย <chuckles> เออหนักอยู่ค่ะ ใส่รีทัชกับไม่ใส่รีทัชอันนี้ไม่ใส่ค่ะอันนี้ใส่ ใส่มันก็ขาวแต่ว่าหน้ามันก็เหมือนเดิมแต่หน้าแค่หน้ามันขาว เอออาจจะเดินไปทางนู้นทาง แต่ว่า ไอ้โทรศัพท์เรามันแบตมันเหลือ20%เอง แต่ว่าคนก็เพิ่งจะเริ่มเข้ามาดูเราตอนนี้ ท่าเรือมีแต่เรือไปถึงนู่นเลยนะคะท่าเรือ มีแต่เรือไปถึงนู่นเลย เป็นกิโลเลย เรือ ที่มีคนตายไม่ตายเขาก็ทิ้งไว้นี่แหละเรือ แล้วบางคนก็อาศัยอยู่ในเรือนี่ ตายไม่ตายเขาก็ต้องเอาไว้ในน้ำอะเนาะเรือ เอาขึ้นบกมันก็อันนี้อีกแหละ ไม่มีที่ไว้อีก วันพุธหน้า summer นี่แหละเขาจะพากันไปทำใบขับขี่เรือ พากันออกทะเล ไม่มีขนมปังนะจ๊ะ ถ้ามีขนมปังนี่เดินมาหาเราเลยนะ <chuckles> เดินขึ้นมาหาคนเลยนะ ถ้าใครมีขนมปัง ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าห้าม feed don't feed any bird <chuckles> เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะหากินเองไม่เป็น ตามร้านไก่ของเวียดนามน่ะ นกเอี้ยงอ่ะ มันไม่ยอมไปไหนเลยนะ มันเฝ้าร้านเขาอ่ะ ทีนี้เขาก็เลยจำเป็นต้องให้ข้าวมันให้ขนมปังมันไง นกเอี้ยง อีกาก็ตัวเท่าแม่ไก่อีกา ทุกวันนี้เขาดำน้ำเก่งๆ ลมมา This is Melbourne Australia Melbourne นะคะ ซิดนีย์เราก็ไปนั่งอยู่โอเปร่าเฮาส์ไง โอเปร่าเฮาส์อ่ะ มันจะมีเรือยอชเรืออะไรเข้าไง เรือ สำราญเข้าอ่ะ มันเป็นแหล่งเลย มันไม่เหมือนออสเตรเลียเขาไม่ให้เรือสำราญเข้ามานี่แล้ว อันนั้นตรงนั้นจอดเรือสำราญเขาให้ เข้ามาเฉพาะ นานๆเข้ามาทีไม่ใช่เข้ามาเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนเขาให้เข้ามารับผู้โดยสารข้างในนี้ แต่ตอนนี้เขาไม่ให้เข้ามา เขาให้ไปทางนู้นจีลอง เขาให้ไปรับที่จีลอง ใครจะไปเรือคือไปรับที่ไปขึ้นท่านู้น ลมแรง
And all this shopping, vegetables, fucking everything.
อันนี้มาอีกแล้ว
Orange juice, red
ซาไว สวัย <laughs> ดูป้ามาอีกแล้ว ไม่ดูค่ะ ไม่ดู ใหญ่ยาวไม่ดูค่ะ ชินกับใหญ่ยาว ใหญ่ยาวดำๆไม่ดู ชิน <laughs>